วิธีแก้ง่วงเวลาทำงานของชาวออฟฟิศเด้อ วิธีที่หนึ่ง บริหารร่างกายให้สดชื่น อ้าวหลับเฉยเลย
วิธีที่สอง
ของเปรี้ยวช่วยให้ตื่นตัว อ้าวตื่นแป๊บเดียวเอง วิธีที่สาม ดื่มน้ำเยอะๆจะได้หายง่วง ก็ยังง่วงอยู่ดี แล้วพักเที่ยงกลับมาเจอกันนะจ๊ะ ออฟฟิศเด้อ